สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Darapa Gr ปรัชญาพนาภัย รหัสนักศึกษา 6806558 ปรุงนิสัย อาหารจะอร่อยต้องปรุงให้เป็น เช่นเนื้อที่สับหยาบทำลาบไม่อร่อย ข้าวคั่วตำหยาบไปใส่น้ำตกก็ไม่อร่อย เคี้ยวแล้วแข็งๆ เสียอารมณ์ นิสัยหรือใจคนก็ใช่ ต้องปรุงให้ไม่ดิบและไม่หยาบ ในวัยเด็กอาจจะมีจิตริษยาอาฆาตเหมือนคนทั่วไป แต่วันหนึ่งพ่อสอนลูกว่า อย่าเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้น นิสัยนี้ไม่ดีต้องแก้ ก็พยายามแก้ แล้วปรุงใหม่ให้เป็นนิสัยเจ้าความคิด จึงเป็นความชอบคิดอะไรใหม่ๆ ที่ฝรั่งเรียกว่าครีเอทีฟ กับอีกครั้งที่พ่อสอนว่า คนเราต้องรู้จักยินดีในความสำเร็จของผู้อื่น ตรงนี้ช่วยแก้นิสัยริษยาได้ แล้วเวลาเราอิจฉาใครรู้สึกไหมว่ารุ่มร้อนในอก ถ้าแก้ได้จิตใจสบายกว่า ในวัยหนึ่งที่ทุกคนคิดเป็นแล้วจึงน่าจะเป็นกุ๊กปรุงนิสัยตัวเอง นิสัยบางอย่างอาจมีคนปรุงให้ เช่น พ่อแม่ แต่บางนิสัยเราควรปรุงเอง ความคิดใดยังดิบจงคิดใหม่ให้สุก นิสัยใดยังหยาบก็สับให้ละเอียด เช่น ให้วาจาที่หยาบเป็นคำที่อ่อนหวานจากใจที่อ่อนโยน การปรุงนิสัยเหมือนปรุงอาหาร และไม่ต่างจากการจัดดอกไม้ ถ้าใบรกนักก็เด็ดทิ้งบ้าง หรือเด็ดหมดเลย หากก้านยาวนักก็ตัดให้สั้นลง ถ้าก้านสั้นไปก็ต่อออกมา สารพัดต้องทำเพื่อจัดดอกไม้ในแจกันให้สวยงาม ยามใดที่มีปัญหาก็น่าจะวิเคราะห์เสียทีว่าเกิดจากนิสัยหรือใจเราที่ไม่ดีหรือเปล่า เหมือนกับการชิมอาหารแล้วติชม แต่ของเราคือติติงใจตน ถ้าไม่ดีก็แก้ให้ดี ปรุงนิสัยของเราใหม่ให้ดี ให้มีใจที่สุข แล้วเราจะสุขตลอดกาล โลกกับชีวิต มาด้วยความไม่รู้มาสู่โลก เผชิญโชคด้วยแรงแสวงหา มรดกจากอดีตติดเป็นตรา ดวงวิญญามีกรรมนำทิศทาง ละครโลกโรงใหญ่ได้เปิดฉาก มีหน้ากากมอบให้หลายๆ อย่าง สมมุติตัวตามกฎกำหนดวาง และอาจสร้างบทใหม่ตามใจตัว โลกมีความเท็จจริงเหนือสิ่งอื่น ชีวิตยืนบนวิถีความดีชั่ว โลกมิใช่พันธนาที่น่ากลัว แต่ผู้มัวเมาโลกจะโชคร้าย เพราะชีวิตขีดขั้นมีสั้นมาก หยดน้ำจากใบอ้อเช้าก็หาย โลกไม่อาจคาดเค้นความเป็นตาย แต่ร่างกายเสื่อมไปตามวัยวัน อนุสรณ์ก่อนลาตามวาระ ชีวิตจะรีบร้อนหรือนอนฝัน ผู้ดิ้นรน ผู้หลับดับเหมือนกัน แต่ว่ามันมีผลคนละทาง ละครโลกจบลงตรงจุดหนึ่ง มีผู้ชมซึ่งยืนดูอยู่ห่างๆ เราอาจถามความเห็นเป็นกลางๆ ว่าใครบ้างควรพบเสียงปรบมือ ขอบคุณค่ะ